สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง ideakaset นะคะ วันนี้มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของปลาดุกนะคะเขาถามว่าปลาดุกนี่ถ้าเลี้ยงในร่องปาล์มได้ไหมนะคะ ขอคำแนะนำหน่อย ในส่วนของปลาดุกนะคะ สามารถเลี้ยงได้ค่ะในพื้นที่แม้กระทั่ง ในกระชังนะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของ บ่อซีเมนต์นะคะ ก็เลี้ยงได้นะคะ อันนี้เป็นร่องปาล์มเข้าใจว่าน่าจะเป็นบ่อดินนะคะ สามารถเลี้ยงได้นะคะ แต่ข้อควรระวังก็คือไม่แน่ใจว่า ในการปลูกปาล์มเนี่ยมีการ ใช้ ปุ๋ยหรือว่าใช้สารกำจัดศัตรูพืช หรือว่าเป็นแมลงศัตรูของปาล์มหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องระมัดระวังในส่วนของ การใช้สารเหล่านี้นะคะในพื้นที่นะคะ ถ้ามีการปลอมปนไปที่น้ำอาจจะเป็นอันตรายกับสัตว์น้ำได้นั่นเอง นะคะ เลี้ยงได้นะคะ แต่ข้อควรระวังก็คือในส่วนของ การดูแลปาล์มของเรานะคะว่าแต่ละช่วงที่เราดูแลเนี่ยจะมีผลกระทบกับในส่วนของ น้ำไหมนะคะ มีผลกระทบต่อในเรื่องของคุณภาพน้ำไหมนั่นเองนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้น ฝากติดตามอาจารย์ปอยด้วยนะคะ วันนี้อาจารย์ปอยไปแล้ว บ๊ายบาย